สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชม ทีมงานของเฮียสานะครับ มาอยู่กับช่องไร้สังกัดดังซึ้งนะพี่น้อง ออกมาดูซิว่า โอ้ บ่อลูกนี้ ใกล้เสร็จแล้วนี่ โอ้แต่ก็เหลือดินเยอะอยู่นะครับ ดูครับ ตอนนี้เราอยู่มุมสูงนะ นี่ครับมาดูฝีไม้ลายมือของ คนขับรถแมคโครของเฮียสานะทำสระได้สวยนะครับ เป็นบ่อดินดานนะฮะพี่น้อง เปลี่ยนฝันใหม่แล้วจะ130เนี่ยเป็นดินดานครับพี่น้อง ขึ้นแบบสบายๆฮะ รถจอดรอแล้ว ตอนนี้เราอยู่ช่วงบนก่อนนะครับพี่น้องอยู่ช่วงบน ดูครับ การแต่งสระของเขานี่ ถือว่าสุดยอดนะครับ เป็นไงครับพี่น้อง แต่งสระฝีมือมากนะครับ เรียกว่าเข้าขั้นเลยนะฮะ เจอดินตับม้านะครับ เจอดินแข็งฮะ หลังจากไปลอกนาดินเจอแต่ดิน หน้าดินขุดง่ายๆนะครับ มาเจอดินแข็งจะเป็นยังไงเจ้า130อัดเต็มปุงกีนะครับ โอ้ทางขึ้นก็ชันอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็มันเป็นช่วงจังหวะ ที่ กระดกรถ ช่วงจังหวะที่มันไม่มีจังหวะนะครับ นี่ การเข้ามากลับรถข้างในนี่ ช่วงคันนั้นออกนี่จะเป็นยังไง มันจ้อกันอยู่นะ ระวังหัวชนกันนะ เต็มแล้วไปอ๋อ ไหวไหม ใส่เยอะอยู่เหมือนกันนะพี่น้องเป็นงานเที่ยวนะครับ แสดงว่าเทไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ย ดูฮะ อันนี้ก็ตรงนี้นี่ถ้า ฝีมือไม่ถึงนี่ไม่ได้นะ ขึ้นแบบเนิบๆนะ ยังไง หลังจากไปเล่นงาน หน้าดิน ลอกกันง่ายๆวิ่งสบายๆนะครับ มาเจอดินเหนียวมาเจอดินแข็งดินตับม้านะ เรียกว่า น่าจะความลึกก็น่าจะอยู่ประมาณนี้หรือเปล่าดูท่าไปแล้ว น่าจะเอาประมาณนี้บ่อนี้ก็เรียกว่าเป็นบ่อคุมทรัพย์ ทางเฮียสาบอกว่าเป็นบ่อคุมทรัพย์ น้อยๆนะฮะ หรือว่าบ่อก๋วยเตี๋ยวนะครับ เอา แล้วคนขับแมคโครก็ รถมันยืนไม่นิ่งก็ขับไม่สนุกนะต้องหา ดินมารองให้มันนิ่งๆนะครับ มันถึงจะไม่ เวลาการ ตักการใส่มันจะไม่ค่อยกระดกไม่โยกไม่เยกนะครับ น่าจะวิ่งไม่ไกลเท่าไหร่หรอกรถไหนมาจอดรอวิ่งกี่คัน เมื่อกี้ออกไป2แล้ว โอ้มาสู่130เจอตับม้านะครับแต่ว่า ปั๊มหอนเหมือนกันนะเขาเปลี่ยนฟันใหม่ก็น่าจะ ไม่มีปัญหาอะไร ได้ฟันใหม่แล้วฟันยาวแล้ว รถของเฮียสาหรือว่าบุญรอดดำทีมนี่ แกจะได้ ให้ช่างมาถ่ายของเหลวนะชุดที่เราถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันนะ ตามระยะเวลานะครับ ตามระยะเวลาที่ต้องถ่ายแก อย่างเกินก็ไม่มากนะครับ แกให้มาถ่ายเลยนะ อ้าวเต็มแล้ว สบายๆครับ เนี่ยตรงนี้ชันอยู่แต่ว่า ดินมันแข็งอย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่ถ้าไปเจอดินหนืดหมดสิทธิ์นะครับ ถ้าเจอดินหนืดนี่ เรียกว่าหมดสิทธิ์เลยนะนี่ เพราะว่ามัน ออกตัวก็หนืดไปอยู่แล้วนะแล้วก็ขึ้นเนินด้วย ต้องเบ่งสุดเสียงนะครับดีไม่ดีสุดเสียงนี่ มาไม่ไหวด้วย พูดถึงนะครับถ้ามันเจอดินหนืดนะฮะ โอ้อากาศได้เริ่มร้อนครับแดดร้อนมาก เอาคันนี้เป็นฮีโน่นะฮะ ตัวนี้เขาเรียก ตัวนี้เขาเรียกฮีโน่ หัวของซูโม่ เป็นหัวซูโม่นะฮะซูโม่สองคล้ายๆหัว227นะครับ คล้ายๆนะฮะ หรือว่า F17 F18 นะฮะ หัวจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า โอ้คนขับนี่ถ้าไม่มีแอร์ตายพอดีนะครับนี่ อยู่ในบ่อลึกขนาดนี้นะรถแมคโครนะครับ วันนี้เราได้ ไปเจอเฮียสาแต่เช้าเลยถามว่าไปอยู่ตรงไหนแกบอกว่า ตรงนี้แหละสาย3นะครับบ่อก๋วยเตี๋ยวแกเรียกว่าบ่อนี้เป็นบ่อก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ได้มีโอกาสเข้ามา ถ่ายทำให้พี่น้อง FC ของ รถเฮียสาหรือว่ารุ่นโคมัสุเนี่ย ให้ดูกันนะครับ ไป ขึ้นแบบเนิบๆครับพี่น้อง ต้อง ไม่ต้องใช้ความแรงครับขึ้นแบบเนิบๆฮะ ค่อยๆรู้จังหวะว่าจะเหยียบขนาดไหน มันก็จะขึ้นไปเองนะครับ ไม่ต้องไป เหยียบจน จำแรงนะเพราะว่า ถึงเราจะเหยียบแรงได้รถรอบมันก็ไปแค่นี้แหละ อันนี้ก็ มันเป็นทางที่ ไม่หนืดนะฮะไม่หนืด ส่วนคันนี้ก็น่าจะเป็น แฟนของเสี่ยเต้ยขับเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเสี่ยเต้ยก็ขับแมคโครครับ ส่วนเมียก็มาขับหกล้อ เรียกว่าได้ทำงานทั้งผัวทั้งเมียครับ เมียก็ได้ค่า วิ่งเที่ยวไป ส่วนผัวก็ได้เงินเดือนไป ได้ทั้งสองคนครับ อย่างนี้ก็ดีนะครับพี่น้อง อยู่ทำงานร่วมกันนะครับ อยู่ทีมเดียวกันทำงานร่วมกัน คนหนึ่งก็ขับแมคโคร คนหนึ่งก็ ขับหกล้อไปนะครับ สู้ๆกันนะครับ สู้ๆนะฮะ ทุกวันนี้ก็งานก็หายากนะ ไม่ใช่ว่า ไปตรงไหนเขาก็รับตลอดนะ มันไม่ใช่นะครับ มันหายากนะครับ งานนะ เรียกว่าท่านใดที่มีงานแล้วก็โปรดรักษานะครับ ให้รักษางานที่เจ้าของทำไว้ให้ดีนะครับ ทำให้ดีที่สุดนะครับ ทำให้ดีที่สุด เพราะว่า คนเรา องค์ประกอบก็ ต้องมีงาน ทำ คือว่าทำงานแลกเงินนั่นเองนะพี่น้อง ทำงานแลกเงินเพื่อที่จะมาใช้ประกอบชีวิตประจำวันนะครับ ของเราเองนะครับ ไหนจะลูกหลานไหนจะค่าน้ำค่าไฟจิปาถะนะครับพี่น้อง ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันมีหลายกว่านั้นอีกนะครับ ถ้าพูดไปแล้วอ้าวเต็มแล้วฮะ เป็นยังไง อ้าวออกหัวสั่นเลยครับ โอเคครับ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ มาถ่ายทำทีมงานของบุญรอดดำทีมนะครับ หรือว่าเฮียสาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ